เชื้อไวรัสโควิดโอไมครอนถึงไทยแล้ว เชื้อไวรัสโควิดกลายพันธุ์โอไมครอนที่เขาว่าน่ากลัวที่สุดเท่าที่เคยมีมา ตอนนี้ถึงไทยเรียบร้อยแล้วครับ แล้วเจ้าเชื้อไวรัสโควิดโอไมครอนเนี่ยน่ากลัวแค่ไหนอันตรายอย่างไร คลิปนี้ผมสรุปให้ฟังภายใน สาม นาทีเข้าใจแน่นอน แต่ก่อนอื่นฝากกดติดตามและกดหัวใจให้ด้วยนะครับ เชื้อไวรัสกลายพันธุ์โควิดโอไมครอนถูกตรวจพบครั้งแรกที่ประเทศแอฟริกาใต้เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมาโดยความน่ากลัวของมันก็คือเชื้อได้มีการกลายพันธุ์กว่า เจ็ดสิบ ตำแหน่ง ซึ่งมันทำให้หน้าตาของมันเนี่ยไม่เหมือนกับเชื้อโควิดที่เราเคยเจอมาก่อน ถามว่าน่ากลัวอย่างไร ด้วยความที่มันกลายพันธุ์เยอะขนาดนี้ครับ มันจึงทำให้วัคซีนโควิดที่เราฉีดกันมาเนี่ยครับ แทบไม่สามารถป้องกันการติดโอไมครอนได้เลย หรือแม้กระทั่งคนที่เคยติดโควิดมาแล้วแล้วมีภูมิคุ้มกันอยู่เนี่ยครับ ก็มีโอกาสสูงมากที่จะติดเชื้อโควิดโอไมครอนอีกครั้งหนึ่งซึ่งในต่างประเทศเนี่ยมีรายงานยืนยันแล้วว่าพบแพทย์คนหนึ่งที่ได้ฉีดวัคซีนไฟเซอร์ สาม เข็ม ก็ยังติดเชื้อโควิดโอไมครอนเลยครับ อีกความน่ากลัวอย่างหนึ่งของโอไมครอนก็คือการแพร่เชื้ออย่างรวดเร็ว เนื่องจากว่ามันสามารถแพร่เชื้อทางอากาศได้อย่างสมบูรณ์ อย่างเช่นที่ประเทศฮ่องกงเนี่ยมีข่าวออกมาว่าพบผู้ที่ติดเชื้อโอไมครอนจากผู้ที่ร่วมพักในโรงแรมเดียวกัน โดยสองคนนี้ไม่เคยออกจากห้องและไม่เคยเจอกันมาก่อนแถมห้องพักเนี่ยอยู่ตรงข้ามกันโดยที่มีทางเดินกั้นตรงกลาง เขาจึงสันนิษฐานว่าเชื้อไวรัสได้แพร่ไปทางช่องระบายอากาศของโรงแรมครับ และถ้าถามว่ามันสามารถแพร่เชื้อได้เร็วแค่ไหน จากการพบเชื้อครั้งแรกที่ประเทศแอฟริกาใต้วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน ห้า วันต่อมาวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนพบผู้ติดเชื้อแล้ว แปด ประเทศ และจากข้อมูลล่าสุดวันนี้ หก ธันวาคมพบผู้ติดเชื้อไวรัสโควิดโอไมครอนแล้ว สี่สิบเอ็ด ประเทศ ซึ่งรวมถึงประเทศไทยด้วย เห็นไหมครับว่ามันแพร่เชื้อเร็วแค่ไหน แต่ถึงกระนั้นก็ยังมีเรื่องที่ทำให้เราพอสบายใจขึ้นได้บ้าง นั่นคือจากข้อมูลณปัจจุบันเนี่ยพบว่าผู้ที่ติดเชื้อโควิดโอไมครอน ส่วนใหญ่แล้วมักจะมีอาการไม่รุนแรงเท่ากับเดลต้า คือจะมีอาการป่วยมีไข้อยู่ประมาณ หนึ่งถึงสอง วัน มีอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ แต่ว่าไม่สูญเสียการรับรสและกลิ่นครับและจากข้อมูลล่าสุดเนี่ยยังไม่พบผู้เสียชีวิตจากการติดเชื้อไวรัสโควิดโอไมครอนนะ อย่างไรก็ดีครับ ตัวนี้เนี่ยถ้าไปติดกับผู้สูงอายุที่มีโรคประจำตัว หรือผู้ที่มีสุขภาพไม่แข็งแรงเนี่ยก็อาจจะเกิดอาการหนักได้ เพราะฉะนั้นน่ะห้ามประมาทเด็ดขาดเลยนะครับ สรุปให้ฟังสั้นๆ เชื้อไวรัสโควิดโอไมครอน หนึ่ง ติดง่ายมากต่อให้ฉีดวัคซีนแล้วครบ สาม เข็ม หรือเคยเป็นโควิดมาก่อนมีภูมิคุ้มกันแล้วก็ยังติดซ้ำได้สูง สอง แพร่กระจายเชื้ออย่างรวดเร็วเพราะสามารถไปทางอากาศได้ และ สาม อาการส่วนใหญ่ไม่รุนแรง ยกเว้นผู้ที่มีโรคประจำตัว หรือผู้ที่สุขภาพไม่แข็งแรง ดังนั้นเราจึงไม่ควรจะตื่นตระหนกมากเกินไป แต่ว่าก็ห้ามประมาท ต้องป้องกันตัวเองอย่างสูงสุดเลยทีเดียว ที่สำคัญ การฉีดวัคซีนต่อให้ไม่สามารถป้องกันการติดเชื้อโอไมครอนได้ แต่ก็สามารถลดอาการเจ็บป่วยรุนแรงได้นะครับ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่คุณรักได้ดูและเตรียมตัวกันนะครับ